นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ลูกขอเคารพนบนอบนอบน้อมระลึกนึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ขอกราบอภิวาทนมัสการพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์พรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลพิภพ องค์บุรพมหากษัตราธิราชเจ้าทุกๆพระองค์วิรกษัตรีทุกๆพระองค์องค์พ่อบ้านพ่อเมืองแม่บ้านแม่เมืองแม่ทัพในกองเหล่าเสนามหาอมาตย์ราชองครักษ์องค์อัญญาสิทธิ์องค์อัญญาสัมที่พิทักษ์ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองสถาบันชาติไทยสถาบันพระพุทธศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์และความเป็นเอกราชชาติไทยผู้กุมกรรมของชาวไทยชาวโลกชาววัฏฏะสงสารด้วยความ เคารพด้วยความศรัทธาขอกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกร่วมวัฏฏะสงสารที่รักและเคารพทุกๆท่านขอรับ เกล้ากระผมก็พ่อพราหมณ์ วันนี้ก็ขอโอกาสมาพบปะพูดคุยโอภาปราศัยกับพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคย ก็จะพูดเกี่ยวกับถึงเรื่องมหันตภัยล้างโลกว่าถ้ามหันตภัยล้างโลกมันเกิดขึ้นเราควรจะเตรียมตัวเตรียมจิตเตรียมใจเตรียมการตัวเองไว้อย่างไรเพื่อให้มีความอยู่รอดปลอดภัย แล้วก็ให้มีความสวัสดีมีชัยสืบต่อไปส่วนพ่อพราหมณ์จะพูดแล้วก็ทุกท่านจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นทุกท่านจะฟังเป็นการคาดคะเนจะฟังเป็นการคาดเดาจะฟังเป็นการมโนของพ่อพราหมณ์หรือจะฟังเป็นว่าทำนายปัจจุบันก็ได้ ไม่ได้ว่าเลยก็เป็นสิทธิเสรีภาพของทุกท่านเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนั่นแหละ นะขอรับ คลิปที่แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับว่า เออถ้าเมกะสึนามิมันจะเกิดสงครามมันจะเกิดใช่ไหม ควรจะทำอย่างไรบ้าง พ่อพราหมณ์ก็ได้ กราบวิงวอนนะขอรับไปถึงท่านเศรษฐีทั้งหลาย จะเป็นเศรษฐีเล็กเศรษฐีกลางเศรษฐีใหญ่โคตรของมหาเศรษฐี นะฮะให้ เออให้บริจาคซื้อข้าวทรงซื้อข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยให้วัด ในแถบภาคอีสานแถบภาคเหนือแถบภาค ตะวันออกตอนบนแถบภาคกลางตอนบนทั้งหมดทั้งมวลนะนะขอรับ ที่ไม่ได้อยู่ในเป้าของคลื่นสึนามิที่ไม่ได้อยู่ในวิสัยของคลื่นที่จะมาถึงนะขอรับเผื่อว่าเวลานั้นๆชาวไทยทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นภาค ใต้กรุงเทพปริมณฑลอะไรเนี่ยเขาจะหลบภัยหลบอะไรเนี่ยเขาจะได้มีอาหารกิน นะขอรับจะได้เป็นบุญเป็นกุศลของพระคุณท่านทั้งหลายเองด้วยนั่นแหละ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่พระคุณท่านจะศรัทธานะพ่อพราหมณ์เป็นแต่เพียงแค่พูดโอ้ยพ่อพราหมณ์ ไม่ได้บังอาจที่จะไปบอกกล่าวท่านขนาดนั้นหรอกเพียงแต่มาขอความเมตตามาขอความเห็นอกเห็นใจมาขอพึ่งใบบุญพึ่งบารมีพระคุณท่านทั้งหลาย แทนคนไทยทั้งประเทศนั่นแหละแทนคนยากคนจนคนทุกข์คนยากคนที่เขาไม่มีเงินไม่มีทองมันก็มากมายเนาะณปัจจุบันนี้เป็นแค่เป็นหนี้เป็นสินแค่ธกสแค่อะไรก็โอ้ยมันดิ้นกระดิกกระเดี้ยแทบไม่ไหวแล้วพระคุณท่านเอ้ย นะขอรับก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นพึ่งใบบุญพึ่งบารมีของท่านทั้งหลายก็แล้วกันนั่นแหละนะขอรับ ทีนี้เนี่ยพูดมาถึงเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของ การเตรียมตัวใช่ไหมเมื่อกี้ ก็เตรียมพระเครื่องใช่ไหมขอรับเพราะเพราะจะมีท่าน มนุษย์เนี่ยท่านอะไรเนี่ยท่านท่านมาด้วยนะขอรับ พระเครื่องไม่พอ แว่นตาด้วยนะขอรับอันนี้นี่หมายถึงว่า เกิดเมกะสึนามิปุ๊บเนี่ยเมกะสึนามิเนี่ยแค่น้ำกลับไปยังไม่ถึงเดือนเลยสงครามจะตามมาทันทีนะฮะ เขาเขาจะใช้ช่วงจังหวะเวลานั้นโจมตีทันทีเลยนะฮะจะรบกันทันทีเลย พอพราหมณ์คิดว่าจะรบกันเนี่ยช่วงปีใหม่นะฮะช่วงปลายปลายปีคาบเกี่ยว เพราะฉะนั้นคลื่นเมกะสึนามิอ่ะถ้าถ้าให้พ่อพราหมณ์ถ้าถามพ่อพราหมณ์จริงๆอ่ะพ่อพราหมณ์คิดว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ นะ แต่แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละก็ก็ท่านพูดพูดกันมาบางท่านก็ว่าเดือนพฤศจิบางท่านก็ว่าเดือนกันยาบางท่านก็ว่าเดือนพฤศจิกาบางท่านก็ว่าเดือน ตุลาบางท่านก็ว่าเดือนธันวาใช่ไหมแต่คะแนนส่วนมากนี่ให้เดือนกันยา เห็นไหม ท่านก็อาจจะเมตตาอาจจะเลื่อนให้สักนิดหนึ่งกันยาอาจจะไม่เกิดอาจจะไปเกิดพฤศจิกาก็ได้เพื่อที่จะ ให้ ที่พ่อพราหมณ์พูดไปเนี่ยพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วทั้ง ประเทศหรือว่าอาจจะหลายผู้หลายคนเขาได้ยินได้ฟังใช่ไหมเขาจะได้เตรียมตัวเตรียมจิตเตรียมใจเตรียมการได้ จริงๆก็อาจจะมีหลายๆท่านนั่นแหละ จริงๆก็คงไม่ได้อยากออกมาพูดหรอกใช่ไหมฮะเพราะว่าพูดเรื่องนี้เนี่ยบางทีเนี่ยมันเป็นดาบสองคมมันสุ่มเสี่ยงอ่ะต่อให้เราปรารถนาดีแบบด้วยความบริสุทธิ์ใจแค่ไหนก็ตามเหอะบางทีโลกใบนี้นะปัจจุบันนี้การจะพูดจะจาอะไรบางทีมันยาก <laughs> จริงๆก็พ่อพราหมณ์ก็ ด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความจริงใจเนาะก็อย่าว่ากันก็เอาเอาเจตนาเป็นหลักนะครับเจตนาคือหวังดีปรารถนาดีแก่ทุกท่านทุกรูปทุกผู้ทุกนามนั่นแหละในทุกๆภาคส่วน นะครับไม่ได้พูดเพื่อให้เกิดความเสียหายและเกิดความเสื่อมเสียและเกิดความตื่นตระหนกหรือเกิดความกินแหนงคลางแคลงใจอะไรกันเลยแม้แต่นิดเดียว นะขอรับ พูดไปเพื่อประโยชน์ของทุกๆท่านโดยส่วนเดียวพ่อพราหมณ์ก็เป็นบุญด้วยถือว่าให้เป็นธรรมทานใช่ไหม อาจจะไม่ได้ทำเบื้องสูงเนี่ยก็เอาคือแบบโลกโลกเรานี่แหละใช่ไหมขอรับ นะขอรับทีนี้ถ้าเกิดว่า เตรียมข้าวสารอาหารแห้งแล้วเตรียมอะไรแล้วใช่ไหมครับเตรียมพระเครื่องนะฮะห้อยติดตัวไว้แล้วเนี่ย มันจะมีส่วนอื่นด้วยคือให้เตรียมแว่นกันแดดด้วยนะครับ คำว่าเตรียมแว่นกันแดดเนี่ย คือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเคารพกันระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ย สมมติเคารพด้วยอาวุธหนักเลยเนี่ย สมมตินิวเคลียร์มันลงอย่างเงี้ยฮะ นิวเคลียร์มันลงเนี่ย มันมันมันจะทำให้โลกนี้มันสะเทือนน่ะ แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยมันมันสั่นคลอนหมดเลยนะ ให้ใส่แว่นกันแดดแล้วก็อย่ามองไปที่แสงสว่างนะ หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าถ้านิวเคลียร์มันลงบึ้ม อย่างเงี้ยแล้วมันมีแสงสว่างอะมาถึง มีแสงสว่างแล้วทุกคนก็ มันจะได้ยินเสียงอย่างก้องกัมปนาทเลยด้วยนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเตรียมเพิ่มคือแว่นกันแดดกับไอ้ที่อุดหูอะ ไอ้จะเป็นที่อุดหูประเภทไหนก็เอาเหอะไอ้ที่เอียปักอันละสิบบาทก็ได้หรือว่าใครมีตังค์หน่อยก็เออเอาไว้ที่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 เห็นเขา เขาอุดหูอันใหญ่ๆไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันละสองสามร้อยหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเอาไว้เตรียมเตรียมตัวไว้ก็ดีนะครับ อุดหู กับแว่นกันแดดแล้วก็ห้ามมองขึ้นบนท้องฟ้าห้ามมองมองไปในที่ที่มีแสงสว่างนะครับ แสง อุดหูเนี่ย ไม่พอก็ต้องเอาเอามืออุดด้วยนะฮะอย่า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 ไปอยู่ในที่แจ้ง ให้อยู่ในที่ ที่หลบก็คือในอาคารบ้านเรือนเราในศาลาเราในอะไรเราเนี่ยอย่าไปในที่แจ้งนะครับ นะนี่คือสิ่งที่จะต้องเตรียม แล้วก็ เตรียมกับเพื่อตัวท่านเองเลยเนาะ <laughs> คือ ถ้าถ้ามันถ้าเคารพกันแล้วเนี่ยมันจะมีรังสีของนิวเคลียร์ใช่ไหมรังสีนิวเคลียร์เนี่ยมันก็จะไปตามอากาศใช่ไหมฮะ อากาศมันพัดพาไปทางไหนลมพัดพาไปทางไหนเขาก็ไปตามอากาศใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าไปโดนใครเนี่ยเดี๋ยวนี้ไอ้ ไอ้ระเบิดปรมาณูระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยมันผสมอาวุธชีวภาพไปด้วยไง อาวุธเชื้อโรค ฮะไอ้คนทำก็ไม่รู้จะทำมาทำไมนะพอพราหมณ์มันงงงเด้อ ไม่รู้มันจะจะโลภโมโทสันไม่รู้มันจะอยากจะเป็นใหญ่เป็นโตไปเพื่ออะไรผลสุดท้ายตายหมดเลยไม่มีเหลือเนี่ย จริงๆทีนี้ก็ให้ไปซื้อไอ้คารามายไว้ด้วย นะเพราะเวลาบางทีถ้าสมมุติว่าเราไปในที่จงที่แจ้งอ่ะ แล้ว เจอรังสีนิวเคลียร์แล้วมันขึ้นผื่นขึ้นเผินอะไรพวกเนี้ย ก็ให้ทาคารามงคารามายเนี่ยครูบาอาจารย์นั้นบอกว่าช่วยได้ นะครับเพราะอันละไม่กี่บาทละยี่สิบสามสิบมั้งนะ นอกนั้นก็ให้เตรียมเรื่องจิตวิญญาณเตรียมเรื่องจิตใจของเรานี่แหละนะครับศีลสมาธิปัญญาอย่าทิ้งคุณพระรัตนตรัยอย่าทิ้ง เจริญมรณานุสติกรรมฐานมากๆมากๆเจริญไว้มากๆเลย นะฮะเจริญแบบไหนอะไรยังไงมาถามพ่อพราหมณ์พ่อพราหมณ์ก็ไม่รู้ด้วยหรอกพ่อพราหมณ์ก็ไม่ได้บรรลุอะไรขนาดนั้นพ่อพราหมณ์ก็ฟังแค่พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาแล้วก็พยายามทำตัวเองก็แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ถ้ามาถึงว่า ไอจีนใช่ไหมจีนกับอเมริกาเนี่ย จริงๆก็ไม่อยากจะให้เขาทะเลาะกันหรอก เพราะพราหมณ์เองก็ไม่เข้าใจว่าเขาอยากจะเป็นใหญ่เป็นโตกันทำไม ที่อยู่ณปัจจุบันนี้แค่ทำมาหากินแค่แลกเปลี่ยนสินค้าการค้าขายกันไปเนี่ยมันก็อยู่กันอย่างสุขสบายแล้วแล้วจะไปประทุษร้ายทำร้ายทำลายกันซึ่งกันและกันไปทำไมก็ไม่รู้ใช่ไหมไอ้ชาวโลกอย่างเราเราชาวบ้านอย่างเราเรามันก็พลอยที่จะเดือดร้อนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเลย นะขอรับแต่เห็นบอกว่ายังไงเห็นท่านบอกว่ายังไงมันก็ต้องเกิดนะ จริงๆอ่ะยังไงมันก็ต้องเกิดทำไมมันถึงต้องเกิดเพราะพราหมณ์ก็ต้องย้อนกลับมาอีกนั่นแหละว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับกรุณารับชมรับฟังแล้วก็ใช้ ปัญญาพิจารณาเอาเองไง พ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่ายุครัชกาลที่สิบเนี่ยจะเป็นยุคศรีวิไล ใช่ไหมขอรับปัจจุบันนี้เนี่ยมันศรีวิไลไม่ได้ เพราะว่าในโลกพฤติกรรมของโลกส่วนมากทุกวันนี้มันเป็นกาลียุคนะฮะ ยุคที่มีแต่ความเสื่อมเสื่อมในทุกๆด้านนั่นแหละเสื่อมทั้งด้านศีลธรรมเสื่อมทั้งคุณธรรมเสื่อมทั้งจริยธรรมนะ เสื่อมทั้งเรื่องศีลนะอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะพูดตามความเป็นจริงอย่ามาด่ากันเด้อ เอาความจริงเข้ามาพูดกันเนี่ยฮะ ทุกคนในโลกเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครรักษาศีลใช่ไหมฮะศีลห้าข้อนี่แหละ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็โอ้ยอย่าว่าแต่ สัตว์เล็กสัตว์นงสัตว์น้อยเลยแม้แต่มนุษย์ฆ่ามนุษย์กันเองก็เยอะแยะมากมายใช่ไหมฮะในโลกใบนี้นะไม่ได้พูดถึงแต่บ้านเรานะใช่ไหมฮะ ไอ้เรื่องการลักการขโมยโอ้ยเป็นไปทั่วทั้งโลกนะฮะ เขาไม่ได้ขโมยกันธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวนี้เขาเขาขโมย เขาขโมยถึงว่าขโมย ขโมยเรียกว่าขโมยชาติขโมยประเทศขโมยอะไรกันเลยขนาดนั้นเลยนะฮะ เนี่ยมันเป็นอย่างขนาดนั้นเนี่ย ไอ้ข้อศีลข้อสามกาเมสุมิจฉาจารมองไปแล้วโอ้ยสลดสังเวชใจหนักใช่ไหมขอรับ จะมีสักกี่คนที่รักษาศีลน่ะได้อะมันก็มีแต่มันมีไม่เยอะใช่ไหมฮะแต่ส่วนมากจะไม่มีกัน ไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไงอ่ะใช่ไหมฮะ โอ้ยก็ไม่อยากพูดหรอกเรื่องนี้เดี๋ยวพูดเดี๋ยวจะมา ด่าพ่อพราหมณ์จะเป็นเวรเป็นกรรมกันอีกเดี๋ยวพูดด้วยความรักความปรารถนาดีนะ ว่าคำว่ากาลียุคเนี่ยหมายถึงว่าผู้คนเนี่ยไม่รักษาศีล ไม่ไม่ได้เจริญด้วยศีลธรรมไม่ได้เจริญด้วยคุณธรรมไม่ได้เจริญด้วยจริยธรรมแล้วทุกคนไม่รักษาศีลไม่อยู่ในศีลไม่อยู่ในธรรมเกิดความโลภโมโทสันเกิดความ มีอำนาจฝ่ายอธรรมฝ่ายมารฝ่ายอธรรมก็คือฝ่ายที่มันไม่เป็นธรรมมารก็คือสิ่งที่ขัดขวางความดีความงามความเจริญทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงความถูกต้องความชอบธรรมเป็นธรรมทั้งหมดในโลกนี้แหละไม่ได้พูดแต่ในบ้านเรานะนี่พูดในโลกนะนี่ ใช่ไหมขอรับยังพูดศีลข้อสี่นี่โกหกอะ ถามหน่อยเถอะ ศีลห้าข้อเนี่ยในโลกนี้จะหาคนรักษาศีลห้าครบหรือศีลตามสถานะเนี่ยไม่รู้จะถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าใช่ไหมฮะพ่อพราหมณ์ว่าไม่ถึงไง แล้วมาพูดถึงว่า มาพูดถึงว่า ศีลข้อสี่เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าศีลเนี่ย ศีลก็คนในโลกนี้จะหาคนพูดความจริงเนี่ยมันยากแสนยากนะ คนนี้หนึ่งแสนคนเนี่ยจะหาคนพูดความจริงสักคนมีหรือเปล่า พูดความจริงคือพูดตามความเป็นจริงพูดด้วยความสัตย์พูดด้วยความจริงพูดด้วยสัจจะ เหตุการณ์เป็นเช่นไรก็พูดไปเช่นนั้นอย่างตรงไปตรงมาใช่ไหมขอรับแต่บางสิ่งบางอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์สมเด็จพ่อท่านก็ ทรงทรงอลุ่มอล่วยไว้บ้างมันอยู่ที่เจตนาเช่นถ้าเจตนาพูดมันเป็นความจริงอ่ะแต่พูดไปแล้วคนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ยอย่าพูด หรือว่ามันเป็นความจริงอ่ะพูดไปแล้วทำให้ตัวเองเดือดร้อนเนี่ยมาฆ่าตัวเองเนี่ยก็อย่าพูดใช่ไหมขอรับ ก็พูดได้แค่ว่า อ้อมๆแอ้งเบี่ยงเบนประเด็นไปนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพอเตือนสติกันได้อะแต่เจตนาเรามันไม่ได้เจตนาที่จะโกหกไงเจตนาเราคือพูดเพื่อให้ มัน บัวไม่ให้ช้ำทำไม่ให้เสียนะโลกไม่ให้ช้ำทำไม่ให้เสียใช่ไหมครับ อะไรเป็นอย่างเงี้ยอย่างศีลข้อห้าใช่ไหม ห้ามดื่มสุราเมรัยณปัจจุบันนี้ประชากรโลกเนี่ยดื่มสุราเมรัยกันเยอะไหม สุราเมรัยรวมถึงยาเสพติดด้วยอะไรด้วยทั้งหลายแหล่นี่แหละนะฮะ ก็เยอะแยะมากมายแทบจะทั่วทั้งโลกเห็นไหม นี่แหละเขาเรียกว่ากาลียุคเข้าใจไหมมันจะศรีวิไลได้ยังไง <laughs> มันศรีวิไลยังไม่ได้ใช่ไหมขอรับไอการจะศรีวิไลได้นั่นหมายถึงว่าผู้คนบนโลกนี้เห็นธรรม เห็นสัจธรรม มีพรหมวิหารธรรมมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามีน้ำจิตน้ำใจเมตตาปราณีอบอ้อมอารีเห็นทุกคนทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงในโลกในสังสารวัฏเนี่ยเป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกันไม่มีการอาฆาตพยาบาทจงเวรจงกรรมไม่เป็นศัตรูกัน ใช่ไหมฮะกรุณามีแต่ความปรารถนาที่จะยินดีอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นให้ผู้อื่นก็มีความสุขใช่ไหมฮะ อะไรอย่างเงี้ยมีมุทิตาจิตก็คือมีจิตใจอ่อนโยนเห็นคนอื่นเขาได้ดีเห็นคนอื่นเขาร่ำเขารวยเห็นคนอื่นเขาถูกหวยเขาถูกบ้างเขาถูกเบอร์เห็นคนอื่นเขาได้ดิบได้ดีมีฐานะมียศมีลาภมีตำแหน่งก็ไม่ไปอิจฉาไม่ไปริษยาเขายินดีกับเขาอนุโมทนากับเขาสนับสนุนเขาให้กำลังใจเขาเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะกลับมาหาเราเองใช่ไหมฮะแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะดิ <laughs> มันอิจฉาริษยากันน่ะใช่ไหมฮะสารพัดสารพันน่ะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย อุเบกขาเออถ้าเกิดกรณีไหนที่เรามันเกินกว่ากฎวิสัยเกินกว่ากฎแห่งกรรมที่เราจะช่วยเหลือได้จริงๆมันก็จะเป็นจะต้องอุเบกขานั่นแหละ จริงๆอ่ะพ่อพราหมณ์ก็อยากจะอุเบกขา ไม่อยากจะออกมาพูดหรอกเพราะว่าถ้าออกมาพูดเนี่ยก็พูดจริงๆอย่างเหมือนที่พูดไปเมื่อคราวที่แล้วว่าเออมันสุ่มเสี่ยงโลกณปัจจุบันนี้เนี่ยมันบางทีมันพูดยากต่อให้เรามีความปรารถนาดีมีความบริสุทธิ์ใจแค่ไหนเนี่ย บางทีชาวโลกเขาอาจจะฟังไม่ได้ใช่ไหม คือบางทีมันมีสองอย่างไง อำนาจแห่งธรรมะกับอำนาจแห่งอธรรมเนี่ยบางทีมันก็อยู่ตรงข้ามกันใช่ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะมันก็คงจะพูดได้แค่นี้ ทีนี้ ทีนี้มันมันถึงยุคยุคกึ่ง ยุครัชกาลที่สิบก่อนอะ ศรีวิไลยุคศรีวิไลเนี่ย ยุคศรีวิไลเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่ามันจะเริ่มต้นยุคศรีวิไลเนี่ยตอนที่ ในหลวงรัชกาลที่สิบขึ้นขึ้นครองราชย์ได้ กึ่งรัชกาลน่ะ หมายถึงว่าครึ่งรัชกาลน่ะของท่านน่ะ สมมุติว่าท่านครองราชย์สามสิบปี อ่า ก็แสดงว่าท่านครองราชย์ไปได้สิบห้าปีนั่นแหละยุคศรีวิไลมันถึงจะบังเกิด หมายถึงว่าประชาชนจะอยู่ดีกินดีโอ้ยทุกคนจะมีพรหมวิหารธรรมอย่างที่พ่อพราหมณ์พูดนั่นเลยนะ นะครับทีนี้ประเด็นที่ว่ามหันตภัยเขาล้างโลกเพราะอะไร เพราะมันเป็นกาลียุคไง เนี่ย สงครามก็ดีมหันตภัยก็ดีมหันตภัยล้างโลกก็ดี ภัยจากระบบสุริยะก็ดีอะไรก็ดีทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงโลกมันเกิดความแปรปรวนเกิดความวิปริตเนี่ยถ้าเกิดว่าเมกะสึนามิเกิดสงครามเกิดนิวเคลียร์เกิดอะไรเกิดน่ะภูเขาไฟมันก็ตามมาภูเขาไฟก็จะระเบิดแผ่นดินก็จะแยกจะเยิกอะไรอย่างเงี้ยโลกมันก็จะเสียสมดุลโอ้ยเป็นไปหมดเลยท่านเอ้ย ทั้งอมนุษย์ทั้งอมนุษย์ทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่เขาปล่อยมา มามาล้างเนี่ยเนี่ย ล้างใคร เพราะพราหมณ์ก็พูดตรงๆอะไรว่าล้าง คนที่ ไม่อยู่ในขอบเขตของความดีคนที่ไม่เคารพคุณพระพุทธเจ้าคนที่ไม่เคารพคุณพระรัตนตรัย คนที่ไม่กตัญญูกตเวทิตาต่อคุณบิดามารดาคนที่ไม่ก่อไปด้วยคุณงามความดีทั้งหลาย นะฮะ แต่ว่าแต่ว่าต่าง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 ชาติต่างลัทธิต่างอะไรเนี่ยที่เขาทรงคุณงามความดีจริงๆด้วยความไม่มีมารยาที่เขาทรงความดีจริงๆอันนี้ก็รอดไม่เป็นไรนะครับเอาเราอันนี้เอาเอาแค่ว่าใครที่แบบขั้นรุนแรงมิจฉาทิฏฐิแบบขั้นรุนแรงอ่ะบางทีเราก็พูดไม่ได้ใช่ไหมพูดไปเดี๋ยว <laughs> เหมือนที่บอกเมื่อกี้บางทีโอ้ยพูดความจริงไปคนจะพูดความจริงด้วยความปรารถนาดีด้วยความรักแท้ๆนอกจากโปรดเขาไม่ได้ไม่พอเนี่ยแถมตัวเองก็จะตายบางทีมันก็ ไม่ใช่ทางออกที่ดีนะพระพุทธเจ้าท่านก็บอกให้เลี่ยงใช่ไหม เออแต่ที่พ่อพราหมณ์พูดก็พูดด้วยความปรารถนาดีด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความจริงใจนั่นแหละใช่ไหมฮะ นี่มันเป็นอย่างนี้ทีนี้ แล้ว เขาล้างอ่ะ เขาล้างเขาล้างปุ๊บ มันทำไมถึงต้องล้างด้วย หนึ่งยุคศรีวิไล เขาจะล้างเราคนพาลเราคนชั่วเรามารเราอธรรมเรา คนชั่วร้ายทั้งหลายในโลกนี้ให้หมดไป นะ ในมีมีมีหลายช่วงนะช่วงแรกก็สองปี ช่วงกลางก็อีกสองปีช่วงท้ายก็อาจจะอีกสี่ปีช่วงท้ายก็คือหลังตั้งแต่ปีหกหกเป็นต้นไปเขาจะเขาจะเก็บกวาด เก็บกวาดช่วงนั้นก็ คือถ้าถ้าถ้าคนที่ตกเป็นเป้าแล้วยังตายไม่หมดอ่ะ <laughs> เขาจะเก็บกวาดด้วยด้วยอมนุษย์นะฮะด้วยผู้ที่เขาทำหน้าที่คุมกรรมอ่ะ เขาล้างเขาล้างด้วยโรคภัยนี่แหละโรคภัยก็เกิดจากอมนุษย์นี่แหละนะฮะ ท่านลองคิดดู ถ้าเกิดว่าคนตายเกลื่อนกลาดใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเกิดสึนามิเกิดสงครามเกิดมองไปที่ไหนเห็นแต่ศพคนตายเกลื่อนกลาดกลาดไปหมดแล้วท่านคิดว่าในแต่ละประเทศในแต่ละพื้นที่จะทำทรงทำศพกันทันหรืออะไรเหรอใช่ไหม น้ำก็กวาดเข้าไปเนี่ยถึงน้ำถึงน้ำกวาดเข้าไปเอาศพเข้าไปในทะเลในทะเลลอยเป็นแสนเป็นล้านมันก็ เป็นซากทรงซากศพซากนงซากเน่าใช่ไหมแล้วพวกอมนงอมนุษย์พวกอะไรที่เขากินซากศพกินอะไรเนี่ยในภพภูมินี้มันก็มีมันก็เหมือใช่ไหมแล้วตอนนี้ผีเผลอกลายเป็นวิญญงวิญญาณอะไรกลายเป็นเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มเพศเต็มโลกแล้วเราเนี่ยอยู่กันยากนะฮะใช่ไหมฮะอมนุษย์เขาก็จัดการ ต่อเลยเนี่ย แล้วทำยังไงอ่ะคนแล้วมันจะรอดหรือพ่อพราหมณ์ รอดถ้าเกิดมาเคารพคุณพระพุทธเจ้าเคารพคุณพระรัตนตรัยอ่ะเคารพคุณศีลสมาธิปัญญาเมตตาภาวนามีศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมอ่ะ แล้วมีพระเครื่องของสมเด็จพ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้อ่ะแล้วก็ รึกนึกถึงท่านอยู่บ่อยๆเนืองๆอ่ะนะรอดเพราะว่ามีพรหมเทพเทวดานางฟ้าที่ท่านเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายของเรานั่นแหละที่มีความเกี่ยวเนื่องกันมาตั้งแต่กาลก่อนอ่ะ แล้วท่านไปเกิดเป็นพรหมเทพเทวดานางฟ้าหรือแม้แต่พระวิสุทธิเทพเทแดนพระนิพพานท่านก็มา มาคุ้มครองมาดูแลมารักษา ถ้าใครมีพรหมเทพเทวดาคุ้มครองดูแลรักษาแล้วพวกอมนุษย์ทั้งหลายเขาไม่กล้าเข้าใกล้หรอก <laughs> ใช่ไหมฮะเขามองเห็นกัน นะมองเห็นกันถ้าจริงๆถ้า ถ้าถ้าเทพเจ้าเบื้องบนท่านไม่อยากให้อมนุษย์เห็นนะ ก็ไม่เห็นหรอกแต่ว่าถ้าถึงเวลานั้นท่านก็ต้องปรากฏให้เห็นแหละปรากฏให้อมนุษย์เห็นเราอาจจะมองไม่เห็นท่านหรอกอาจจะแค่ขนลุกขนพองขนสู้ชูชันใช่ไหมเนี่ยสมมติว่าพ่อพราหมณ์กำลังพูดอยู่เนี่ยพูดไปแล้วเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคนไหนเนี่ยเกิดขนลุกขนพองสู้ซ่าชูชันเกิดความปิติอิ่มเอิบแสดงว่าบุคคลคนนั้นมีบุญวาสนาเนื่องมากับพระพุทธเจ้ามีบุญวาสนาเนื่องมากับคุณพระรัตนตรัยมีบุญวาสนาเนื่องมากับคุณพระพุทธศาสนามีบุญวาสนาเนื่องมากับพ่อพราหมณ์มีบุญวาสนาเนื่องมากับพระโพธิญาณพ่อพราหมณ์มีบุญวาสนาเนื่องมากับพระโพธิสัตว์ มีบุญวาสนา ที่จะอยู่ในยุคศิวิไลต่อไปใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นอย่างนั้นนะ พูดไปแล้วไม่ได้ตลกนะเนี่ยพูดเรื่องจริงนะนี่พูดเป็นจริงเป็นจังมากๆเลยนะจริงๆนะแต่ว่าบางทีด้วย เออก็อย่าไปพูดให้มันเครียดมากมันก็พูดฮาๆมั่งใช่ไหมฮะ ก็พูดไปก็ถือว่าแลกเปลี่ยนความเห็นกันไปอะไรกันไปใช่ไหมฮะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่แค่เรื่องยุคศรีวิไลอย่างเดียวยุคเรื่องยุคกึ่งพุทธกาลด้วย นะฮะ ยุคกึ่งพุทธกาลในทุกๆพุทธันดรเนี่ย องค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าที่จะได้ตรัสรู้องค์ต่อๆไปหรือองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าที่เป็นองค์สำคัญสำคัญสำคัญเนี่ย ท่านจะต้องมาช่วยกอบกู้พระพุทธศาสนาท่านจะต้องมาช่วยสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาท่านจะต้องมาช่วยที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนา แล้วก็สร้างความศรัทธาเชื่อมต่อในระหว่างศาสนาของสมเด็จพระองค์ปัจจุบันและสมเด็จของยุคท่านด้วย ใช่ไหมครับอย่างองค์ที่ได้ตรัสรู้ต่อไปคือองค์เมตไตรโพธิสัตว์ใช่ไหม หรือว่าพวกเรามักจะนิยมเรียกกันว่าองค์ศรีอริใช่ไหม องค์พระศรีอานอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ณปัจจุบันนี้ก็เห็นไหนๆก็มาพูดถึงเรื่ององค์พระพระศรีอานนี่ก็ขอพูดหน่อย ในฐานะที่จะได้เป็นผู้ที่จะได้ตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ต่อไปเนี่ย นะฮะ ก็มีหลายกระแส นะบางพ่อแม่ครูบาอาจารย์บางองค์ท่านก็ บอกว่าเออพระศรีเนี่ยยังอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิตอยู่เลย นะอาจจะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆสายนี่ท่านก็บอกว่า โอ้ย พระศรีท่าน จุติจากดุสิตมาแล้วท่านมาเกิดเป็นมนุษย์โลกนี้แหละ นะ แล้วก็อย่างมี คุณครูบาอาจารย์ที่ท่าน ได้ บรรลุคุณธรรมขั้นสูงอะใช่ไหมฮะมีทิพพจักขุญาณอะแล้วท่านมองเห็นอธิสมานกายคือกายในอะ บางทีท่านก็รู้เอ้ย เฮ้ยองค์พระศรีมาเกิดแล้วนี่ท่านใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ประเด็นก็คือใครคือองค์พระศรี องค์พระศรีจริงๆท่านคงไม่มาประกาศตัวหรอกว่าท่านคือพระศรีใช่ไหมฮะอย่างเทปแรกๆนี่ที่พ่อพราหมณ์บอกว่า องค์พระโพธิสัตว์เนี้ย คงไม่มีใครมาประกาศตัวคำว่าประกาศตัวในที่นี้หมายถึงว่าไม่มาประกาศองค์หรือว่าท่านเป็นใครอ่ะ จะองค์จะเป็นองค์พระศรีอริก็ดีองค์พระรามก็ดี องค์พระ ธรรมิกราชองค์พระพญาปเสนทิโกศลก็ดีองค์ทุกทุกองค์ก็ดีเนี่ยก็ไม่มีใครมามามาเอ่ยพระนามหรอกครับก็ไปค้นหากันเองว่าองค์พระศรีเป็นใครมาจากไหน นะฮะแต่จริงๆในทุกๆพุทธันดรยุคกึ่งพุทธกาลอันนี้พูดถึงเป็นพุทธประเพณีเลยนะ อันนี้พอพูดถึงองค์พระศรีแล้วก็ไม่ต้องมาดราม่าใส่พ่อพราหมณ์นะ <laughs> ใช่ไหม คือพ่อพราหมณ์ เออเห็นเขาพูดกันเยอะเห็นเขาพูดวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะก็ขออนุญาตพูดถึงองค์พระศรีอรินิดนึง วิพากษ์วิจารณ์กันยังไงก็แบ่งเป็นสองฝั่งแต่ก็อันนี้นี่นี่ก็ ไม่กล้าที่จะไปลบหลู่คุณครูบาอาจารย์เลยแม้แต่นิดเดียวนะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะไปลบหลู่คุณขององค์พระศรีอริเลยแม้แต่นิดเดียวนะขอรับ เพียงแต่ว่าในฐานะพ่อพราหมณ์เนี่ยเป็นผู้ที่บำเพ็ญบารมีเพื่อปรารถนาพระโพธิญาณพระองค์หนึ่ง ปรารถนาพุทธภูมิเป็นพระโพธิสัตว์พระองค์หนึ่ง บำเพ็ญบารมีฝ่ายวิริยาธิกะ นับตั้งแต่ได้รับพระพุทธพยากรณ์มานี่ก็เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารอีกอ่ะสิบหกอสงไขยกแสนกัปนะเรียกว่าฝ่ายวิริยาธิกะ เพราะพราหมณ์เองก็ปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตนั่นแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ใช่ไหมครับถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แต่ทีนี้พ่อพราหมณ์ก็มาเป็นกระบอกเสียงแทนท่านพ่อพระศรีก็แล้วกัน เพราะว่า คือมันมีหลายกระแสมากๆเลยโดยเฉพาะในในในแต่ละสำนักอ่ะ บางท่านก็บอกว่าเออท่านนั้นมาเป็นพระศรีท่านนี้มาเป็นพระศรีท่านนั้นมาเป็นพระศรีท่านนั้นมาเป็นองค์ศรีอริท่านนั้นมาเป็นองค์เมตไตรท่านนั้นเยอะแยะมากมายเลยนะถ้าทั่วทั้งโลกนี่โอ้ยพระศรีนี่คงมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นแล้วมั้งฮะใช่ไหมฮะองค์นั้นก็เป็นพระศรีองค์นี้ก็เป็นพระศรีฉันก็เป็นพระศรีเธอก็เป็นพระศรี เรื่องใครจะมากาศเป็นพระศรีเนี่ยพระศรีจริงๆอ่ะองค์พระองค์ท่านจริงอ่ะพระองค์คงไม่ว่าอะไรหรอกพระองค์ท่านก็คงจะดีอกดีใจด้วยแหละพระองค์ท่านก็คงจะขำๆนิดๆนั่นแหละนี่ฮะจริงอ่ะพระศรีก็มีได้เพียงพระองค์เดียว ดวงจิตน่ะก็มีแค่ดวงจิตเดียว นะ พระศรีที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเนี่ยก็คือองค์พระเมตไตรโพธิสัตว์น่ะดวงจิตก็มีดวงเดียวฮะ ไม่ใช่จะไปแบ่งแยกแบ่งภาคแบ่งอธิสมานกายแบ่ง กำเนิดไปเป็นกิ่งก้านสาขาใบอะไรทั้งหลายแหล่ที่ หลายๆคนเขาเข้าใจกันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ ไอการจุติมาจากสวรรค์แล้วมาอยู่โลกมนุษย์เนี่ย ดวงเดียวนั่นแหละมาดวงเดียวมาองค์เดียวเลยยกเว้นแต่อยู่บนสวรรค์ถ้ายกเว้นอยู่บนสวรรค์อยู่กายทิพย์เนี่ยเป็นท้าวสันตุสิตน่ะอันนั้นน่ะท่านจะแบ่งภาคจะแบ่งอธิสมานกายเป็นล้านเป็นอะไรก็ได้นะไม่มีปัญหา ใช่ไหมฮะแต่ว่ากฎกติกาเนี่ยที่จะมาจุติลงจากเมืองมนุษย์เนี่ย พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าจิตดวงเดียวท่องเที่ยวไปใช่ไหมฮะ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะนะท่านก็มาตรัส มาจุติถ้าท่านมาจุติจริงๆอ่ะมีแค่องค์เดียวนะฮะมีแค่องค์เดียวเท่านั้นแหละนะครับ อันนี้ก็เป็นความเข้าใจของพ่อพราหมณ์เอง ทีนี้เนี่ยก็มี ครูบาอาจารย์ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ดีกว่าคือเรียกว่า บรรดา พี่น้องท่านทั้งหลายอะเยอะแยะมากมายเลยในโลกใบนี้ที่ท่านประกาศตัวว่าท่านคือพระศรีพระศรี นะฮะ จริงๆแล้วท่านจะประกาศไปแค่ไหนเนี่ยพ่อพราหมณ์ไม่ว่าเลยพ่อพราหมณ์ดีใจด้วยซ้ำไป พ่อพราหมณ์อยากจะบอกว่าองค์พระศรีที่เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นในโลกนี้ประกาศตัวมาเลยแล้วก็มาช่วยกัน มาช่วยยุคนี้นี่แหละมาช่วยตามความสามารถของพระคุณท่านน่ะ พระคุณท่านมีความสามารถอะไรมีทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองมีอะไรที่ไหนยังไงมีอะไรยังไงมาช่วยชาวโลกเลยช่วยตอนนี้แหละ ไอตอนนี้ชาวโลกเขาก็จะอดตายอยู่แล้วใช่ไหมไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องภัยพิบัติหรอกมาช่วยตอนนี้แหละ บางท่านเก่งในเรื่องของการสาธยายธรรมแสดงธรรมก็มาแสดงเลยนะแต่ว่าธรรมที่จะแสดงเนี่ยมันต้องตรงอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมา ไม่ใช่ว่าเราไม่มีภูมิความรู้ในทางธรรมเลยอ่ะแล้วสอนผิดจากคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เสร็จเลยไอ้อย่างเงี้ยมันเท่ากับว่า เท่ากับว่าอะไรอ่ะวัดรอยเท้าพระพุทธเจ้าแบบนี้ตายไปลงนรกนะมันอันตราย นะครับอันนี้ต้องเข้าใจด้วยเนาะ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าก็ค่อยมาพูดถึงเรื่องท่านองค์พระศรีต่อนะครับ ท้ายนี้ก็ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะขอกราบอาราธนาพระบารมีพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์คุณครูบาอาจารย์พรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลพิภพ แล้วด้วยบุญบารมีแห่งพระโพธิญาณที่ข้าพเจ้าได้ บำเพ็ญมาทั้งหมดได้อภิบาลติดตามปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกร่วมวัฏฏะสงสารที่ปรารถนาในความดีทั้งหลายให้มีความเจริญรุ่งเรืองคล่องตัวในการดำรงทรงชีวิตธุรกิจกิจการงานให้มีความเจริญโชคเจริญชัยเจริญมั่งเจริญมีเจริญทรัพย์เจริญศรีเจริญด้วยอำนาจวาสนาบารมีให้มีศักดาอานุภาพยศยิ่งใหญ่เจริญด้วยคุณศีลธรรมคุณคุณธรรมคุณคุณจริยธรรมประกอบไปด้วยคุณงามความดีทั้งหลายเจริญด้วยศีลสมาธิปัญญาเมตตาภาวนาสิ่งใดที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมที่ท่านดำริเอาไว้ก็ขอการนั้นๆจงสำเร็จด้วยความดีงามทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการขอให้มีความแคล้วคลาดปลอดภัยในที่ทุกสถานการณ์ทุกเมื่อขอให้มีความรักสมัครสมานสามัคคีเมตตาปราณีเอื้อเฟื้อเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันด้วยเสรีภาพอิสรภาพโดยธรรมเพื่อธรรมตรงธรรมทุกรูปทุกผู้ทุกนามทุกท่านทุกองค์เทอญ